Ford Ranger XLT ในราคา แปดแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน บาท จะหล่อขนาดไหน เดี๋ยวชมพู่จะพาไปดู เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเจ้า Ford Ranger คันนี้หล่อใช่ไหมคะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้ปรับเปลี่ยนโฉมใหม่จาก XLT ธรรมดาให้กลายเป็นเจ้า Ford Ranger Raptor ปรับเปลี่ยนอะไรกันไปบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นกระจังหน้า Ford นะคะ เป็นตัวอักษร F O R D นะคะ กันชนหน้าเหล็กนะคะ ต่อมาก็จะเป็นไฟหน้ามัสแตงค่ะ ชุดล้อและแม็กพร้อมยางนะคะ เป็นแบบออฟโรด ยกสูง สอง นิ้วค่ะ บันไดข้างไฟฟ้านะคะ พับและเก็บด้วยไฟฟ้า โลบาเหล็กเป็นของแฮมเมอร์นะคะ ไฟท้าย แอล อี ดี พร้อมกับสปอยเลอร์หลังนะคะ กันชนท้ายเหล็กนะคะ สำหรับคันนี้ตัวบอดี้ก็จะตกแต่งให้เป็นเจ้า Ford Ranger Raptor ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตัว XLT เกียร์ธรรมดานะคะ ภายในก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ มีหน้าจอ แปด นิ้ว พวงมาลัยไฟฟ้าด้วยนะคะ สำหรับเจ้า Ford Ranger คันนี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจหรือชอบอยากแต่งแบบนี้ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่แฟนเพจ Facebook Ford Cheng นครปฐมหรือติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก ห้า แปด สี่ สอง สาม สอง สาม หนึ่ง ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะเข้ามาได้ที่โชว์รูมฟอร์ดเช้งนครปฐม แล้วพบกันนะคะ